สาม ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัส
ับสวัสดีแม่
ะ
ดีค่ะลูกนิวพารวย
ครูลัดดานะครับผม
ลูกน้องพารวย แม่ดวงพารวยนะคะ
ครับผม
วันนี้ลูกนิว
ครับ
ลูกน้องแล้วก็แม่ดวงได้เดินทางมาบ้านแม่ครู
ครับ
ลัดดาแม่ครูทิติรัตน์นะคะ
ครับ ครับแม่
เพราะว่าหวย
หวยก็ถูกตัวกลับเนาะแม่เนาะ
ตัวกลับเนาะ
นะครับ
ค่ะ
อ่าให้ไปสี่เก้าหนึ่งก็บอกว่าสี่หกหนึ่งด้วยเนาะ
ครับแต่ความ
ค่ะ
ค่ะ
จริงน่ะ มันเป็น สี่หกหนึ่ง นะแม่เพราะว่าคุณแม่ฝันว่าเด็กเอางูมาให้ใช่ไหม
อืม
เอางูมาให้
ครับแม่ ครับ มันตีได้เป็น สี่หกหนึ่ง นะแม่
สี่หกหนึ่งน้องนิว
ครับ
อืม
พูดอยู่
เพราะว่า
แล้วก็เลขปู่ก็ต้องกระดก
ครับ
หัวอยู่แล้วก็
ค่ะ
ครับ
บอกว่าให้กระดกหกมักจะกระดกเก้าเก้ากระดกหกนะคะ
ครับ ครับผม ก็คือท่านผู้ชมที่รู้ในเรื่องตรงนี้ดีเนี่ยว่าลัทธิของแม่
ค่ะ
อืม
ครูเนี่ยเก้า
ค่ะ
มันจะเป็น หก ตลอดเลย
ใช่แม่เอฟ
ใช่
ซี เขาถูกอยู่เขา
โอ
เหมือน
กระดก้ไง
แสดงว่ามีบุญสัมพันธ์กับแม่ครู
ใช่ค่ะ ดีใจมากเลย
ครับ
เหมือนเก้าเก้าห้า นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกเราเขียนไป สี่เก้าหนึ่ง แล้วแม่ครูมาฝันย้ำมีเด็กเอางูเล็กมาให้ ก็เลยตีเป็นเป็น
เอางูเล็กมาให้
หนึ่งหกหกหนึ่ง เนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ งูเล็กก็เนาะนอนขด
อืม ครับ ครับเนาะ วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับแม่ครูนะครับผมเนาะ ก่อนที่จะพูดคุยกันเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนบอกปู่ก่อนนะครับแม่ครู
จุดค่ะปู่
ค่ะ
ครับ
จะได้รู้เนาะ
ครับ จุดธูปบอกปู่เนาะว่า
จุดธูปก่อน
เนี่ยที่ปู่มาเข้าฝันบอกแม่ครูเนี่ยก็ยังถูกนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
แม่หิวก่อน
สี่เก้าหนึ่ง เป็นเลขฝันของแม่ครูที่ปู่ท่านมาย้ำนะครับ สังเกตถ้าแม่ครูได้ยินเสียงกระซิบเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันจะออกตัวกลับนะครับท่านผู้ชม
ออกตัวกลับที่ให้จำไว้นะคะ พ่อพ่อแม่แม่
ครับ
อืม
เอฟ ซีแม่ครูก็ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ซื้อหวยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยจะให้เน้นก็ไม่เน้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ดวงเนาะ
แต่ สาม ตัวก็ยังเป็นตัวกลับเนาะ เก้าเก้าห้า
ใช่
หกหกห้าเลยงวดนั้นน่ะ
หกหกห้านั่นแหละกลับหัวเลยทีนี้ให้จำเอาไว้เลย
ใช่ ครับ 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 ความจริงต้องจำไว้ตั้งแต่
ลัทธิใช่ค่ะ
หกหกห้า เนาะ
อืม ความต้องจำแต่ หกหกห้า เก้าเก้าห้า แล้วนะครับ
ค่ะ ก็คือได้ตั้งแต่
ขนาดเก้าสี่ก็ออกหกสี่เนาะช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
ใช่ ใช่ครับแม่ครู
ต้องกระดกเลยตอนตอนงวดแรกที่ลูกมา
ครับ ของแม่ครู
หลัง
หนึ่ง จะไม่เป็น เจ็ด แต่ว่า หกนี่จะเป็น
อืม
เก้า แน่นอน เก้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นหก แน่นอนนะครับท่านผู้ชม
มีแค่นี้เลยหกกับเก้าต้องกระดก
ครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตยติตาภริตังพนันตุสกเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคามีตรุวนะคะอเนเคหะวัตถุหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา วันนี้มีทางช่อง YouTube ลูกนิวพารวย ลูกน้องพารวย แม่ดวงพารวย ได้เดินทางมาที่ตำหนัก นะ ปู่เจ้าคะ หวยคือถือว่า ข้าวเนาะลูกนิว
ค่ะ
ครับ
ลูกน้องลูก ถือว่าข้าวนะพ่อนะ
ครับ
ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อีกงวดนะพ่อนะ
ครับ
งวดที่จะถึงนี้ก็ขอให้ ตรงตรงเป๊ะๆนะพ่อนะให้ทุกงวดให้เรื่อยๆนะ
ครับ
ช่วยลูกช่วยหลาน
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่อง YouTube ที่ได้มาถ่ายทำก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้าน ให้พ่อประทานให้ลูกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาที่อยู่ณที่ตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลองค์ปู่ ที่รู้ทางหวยทางเลขก็ขอให้มาประทานบันดาลให้ลูก ที่ติรัตน์หงสมศรีแม่ครูลัดดาหงสมศรีคนนี้ ผู้น้อยผู้ลำบากคนนี้นะพ่อนะตำหนักก็เล็กๆ ปู่แปดศอกได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้ว คือรวมพลังเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวเลขก็คือ ไม่เยอะ
ครับ
พ่อผมหอมแม่มวยนางนี้เอากันในประทานให้ลูกทุกงวดนะพ่อนะ วันที่สิบหกธันวาคมนี้ก็ขอให้บันดาลให้ลูกอีกนะพ่อนะ เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ ลูก แอดมินทางช่อง YouTube ก็ได้มาติดตามให้ เอฟ ซี ตลอด ให้ เอฟ ซี มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง ดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีดวง มีบุญ เนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่ได้ถูกงวดนี้เนาะ
ครับ
ปล่อยไปสี่ เลขฝัน สี่เก้าหนึ่ง สี่หกหนึ่ง คือกลับหัว มักจะกลับหัว หกกับเก้า
ครับ
อืม งวดหน้าก็ตรงๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้ลูกตรงๆเนอะพ่อปู่แปดศอกปู่องค์ดำ
สาธุเนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งตั้งแต่ได้รูปปั้นปู่ดำแล้วก็ปู่แปดศอกมาใหม่นี่ แนวทางเริ่มกลับมาปังอีกแล้วเนาะค่ะแม่
ครับ
เจ้าลูก
ครับ เหมือนปู่ท่านจะดีใจเลยเนาะ
ค่ะ
นั่งแบบสง่างามเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เนาะ
ปู่ท่านดีใจนะครับ
อำนาจมากเนาะดู
อืม
ครับ
ตาเนี่ย
ได้มาใหม่สองงวดถูกทั้งสองงวดเลยนะครับแม่ครู
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่ายัง
แต่ก็เป็นตัวกลับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าก็ออกทางช่องว่าต้องกลับหัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือว่าลัทธิของแม่ครูน่ะ
ซื้อก็ต้องตัด
ครับ
จ้ะ
แอดมินนี่ย้ำหลายรอบมากนะครับ
ใช่ค่ะหกกับเก้าต้องกระดก
อืม
อย่างนี้นะคะ
ครับ อืม ก็คือถ้าใครรู้ว่าลัทธิของแม่ครูคนที่ตามแนวทางของแม่ครูจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่ามีเก้าต้องมีหกนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสี่เก้าหนึ่ง
ก็คือ
นี่เป็น เป็นปู่ใช่ไหมคะ มากระซิบบอกแม่ในฝัน
ใช่ค่ะปู่แก่มากเสียงเหมือนเหนื่อยเหนื่อยมาก
ค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะลูก
เสียงเหมือนเหนื่อยมาก
ค่ะ
สังเกตเสียงกระซิบทีไรนั่น จะออกตัวกลับตลอดเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะลูกแต่ต้องเราต้องกลับตลอดถ้าเก้ากับหกต้องกลับตลอดอย่าคิดว่าหกมาบ่อยอย่างนี้
ครับครับ
เนาะของไม่มีรากเหมือนว่าแหละ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ เหมือนในงวดที่ผ่านมาเนาะ ที่มันออกสามตัวนั่น เก้าเก้าห้า
คือให้แม่ครูวงให้คือแม่ครูจะไม่วงไม่เน้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ครูไม่ซื้อ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ที่แอดมินวงไปรอบที่ผ่านมาก็คือวง สี่เก้าหนึ่ง
คงสี่เก้าหนึ่งก็กระดกหกหนึ่งเนาะ
นะครับ ที่เป็นตัวที่แม่ครูชอบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ชอบนั่นแหละคือชอบค่ะ
ครับ อืม แอดมินเชื่อนะครับผมว่าท่านผู้ชมเนี่ย คนที่ติดตามแม่ครูจริงๆ ที่เป็นแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ตัวจริงน่ะ จะต้องรู้เลยว่าเลขตัวนี้ต้องมีหกแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
คิดว่าจะต้องถูกไม่เยอะก็มากเลยเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะก็มีโทรมาอยู่ค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ครับไม่มากก็น้อยนะครับ
เอฟ ซี แล้วก็สั่งเหล็กไหล
โอ
พญานาคด้วยคู่คู่กันไปแล้วก็ถูกหวยด้วยค่ะ
้ อ๋อครับ
อืมค่ะ
เหล็กไหลพญานาคนี่ก็มีทั้งโชคลาภปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าบางท่านก็โทรมาก็กลับหัวอยู่ใช่ไหมคะแม่
กลับหัวตลอด
อ๋อ
โทรมามีแต่คนถูกค่ะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
อืม งวดนี้ค่อนข้างแนวทางของคุณแม่ครูเนี่ย ก็คือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะลูก
ที่ที่เห็นอยู่ตรง ตรงหญ้านั่น เห็นเป็น สามสองเสียดายเนาะแม่ครูเนาะ
สามสองเนาะ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมาลาวก็ได้เนาะเรา
ออกสัก
ค่ะ
ก็ไม่รู้เนาะ
อืมครับ แต่รัฐบาลไทยนั้นไปออก สี่สามสามสี่
สี่สามสามสี่เนาะ
อืม แต่อยู่กับย่า ย่าเป็นผู้หญิงน่าจะตีเป็น สี่ เนาะแม่ครูเนาะ
สี่เนาะ
อืม
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เออ
เผื่อมีจักดวงเนาะ
เออน้องนิวที่นี้ลูกเราต้องเอาให้ทันเนาะที่นี้
ค่ะ
ครับ
เราก็ลืมเนาะ
ครับ
เป็นย่าต้องเลขสี่ผู้หญิงเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้สี่สาม
ไปติด ครับ
สามสองเนาะ
ที่ติด ติดอยู่กับย่า ไม่ได้ติดอยู่กับปู่นะครับท่านผู้ชม <chuckles>
เนาะติดอยู่กับย่า
ครับ
สวยงามเนาะดูว่า
ครับ
ค่ะ
สวยงามมากเลย
ครับ ถึงเราจะตีผิดขนาดไหน ที่ปู่มากระซิบบอกตอนแรก
แต่ก็ยังได้อยู่เนาะลูกเนาะมีพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี
เพิ่นยังมาย้ำบอกอยู่
ได้อยู่
ค่ะ
มาย้ำบอกในลักษณะที่มาเนรมิตให้คุณแม่เห็นเป็นเด็ก
เป็นเด็กแล้วก็ลูกนิวก็ตีไปว่าสี่หกหนึ่งดูคลิปย้อนหลังได้เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลูกเนาะ
ครับ ครับ
แม่แม่ครู
ย้ำแล้วย้ำอีก
ฝันว่ายังไงนะคะที่ปู่มาย้ำรอบสองค่ะ
ก็ฝันว่าเด็กน้อย
ค่ะ
ถืองูมาจะโยนงูน่ะมาใส่แม่
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แม่ว่าเอาวางไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่าแม่น่ะจับงูไม่ได้
ครับ
เอาวางไว้ให้แม่ให้ให้แม่ครูตรงนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
เขาเอามาเขาว่าอ่ะอ่ะเด็กน้อยน่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อ้อ ครับ
เด็กน้อยสามขวบนี่แหละตัวเล็กๆผมจุกด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละจ้ะ
ครับ ยังไงก็ต้อง สี่หกหนึ่ง
ก็แค่นั้นเอง
อยู่แล้ว
อืม
แม่ครูตีเป็น สี่ ตัวแม่ครูเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยตีเป็น หนึ่ง งูตีเป็น หก สี่หกหนึ่ง ยังไงก็ไม่หนีตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะเป๊ะเลย
อืม ครับ
น้องนิวตี
ถึงถึงแม่ครูไม่ตีให้นะครับ
น้องนิวตีลูกนิวตีได้ใช่ค่ะอยู่ที่ดวงของคนด้วยนะ
เอฟ ซี ไปตีเองยังไงก็ถูกนะครับท่านผู้ชม อืม
ค่ะ
คะ
ครับ ครับ
อยู่ที่บุญของคน
ครับ
แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ แม่ครู
เหมือนนิ้วมือของเราเนาะมีสั้นมียาวเนาะลูกเนาะ
ครับ ใช่ครับแม่ครู
แล้วก็แม่ขอฝากตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
วันที่แปดที่เก้าเป็นวัน บวงสรวงท้าววิรูปักโขที่ตำหนักปู่เทพ
ครับ
ดินแดนอริยธรรม
ค่ะ
ที่บ้านกะทิ
ครับ
ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเป็นครูบาอาจารย์ของแม่ครูนะ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมบุญกับปู่เทพกับแม่ครูก็ร่วมบุญได้นะคะ
ค่ะ
อืม ครับแม่ครู
ค่ะบวงสรวง
ครับ ครับ
ท้าววิรูปักโข
ครับ
ที่ตำหนักปู่เทพแม่ครูก็จะเดินทางไปวันที่แปด
ค่ะ
ได้ไปสวดมนต์ภาวนาณตรงนั้นที่แม่ครูเคยได้ไปสวด
อืมครับ ครับ ครับ
ไปปฏิบัติ
ค่ะ
จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญมา อย่างงี้เนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะลูก
ครับ แล้วก็ใครอยากจะบูชา หินพญานาคกับปู่นะครับ
หินใช่ค่ะเรียกว่าเหล็กไหลพญานาคหินพญานาคนี่แหละจ้ะ
เหล็กไหลพญานาคนะครับผม ก็คือ
แต่ก็มีแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี โทรมาเยอะพอสมควร
อืม ครับ
ค่ะก็จะได้ส่งไปพร้อมเลย
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืม แล้ววิธีเก็บรักษานี่ต้องเก็บยังไงครับแม่ครู
เอาไปอัดกรอบก็ได้หรือเอาไปวางบนหิ้งบนหิ้งก็ได้นะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
อืม
บูชา
ครับ
ค่ะ
กราบไหว้ขึ้นขันห้าธูปเทียนดอกไม้เนาะ
ครับแม่ครู
แล้วก็อธิษฐานขอไปโชคลาภการงานการเงิน
อืม ครับ
สิ่งไหนไม่ดีก็ให้ปัดเป่าออกไปแม่ครูเชื่อ
ครับ
จริง
ครับ
ค่ะ
เย็นมาก
ครับ อืม ความรู้สึกแอดมินตอนนี้เหมือนงวดนี้แม่ครูจะถูก สาม ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่ารู้สึกดีใจยังไงไม่รู้ ขนาดเพิ่งเลขออกใหม่ๆนะครับแม่
ค่ะ
แล้ว
ครู
เนาะ
ค่ะลูก
รู้สึกมากเลยครับ
ลูกนิวมีเซนส์มีเซนส์อยู่แล้วลูก
ครับรู้สึกตลอดนะครับท่านผู้ชม แล้วหลังจากที่ได้ปู่มาเนี่ยถูกสองงวดแล้ว
อืมแม่น
ถึงจะถูกสองตัว ถึงจะถูก
ค่ะ
แต่ก็ยังยังถูกเนาะลูกเนาะ
ถากๆยังถูกนะครับท่านผู้ชม
จ้ะเลขธูปกับเลขฝันนี่เนาะ
อืม ครับ เลขงวด งวดก่อนก็เลขธูปเนาะ
ใช่ค่ะลูกอันนี้มาเลขฝันเนาะเหมือน
ครับ
ค่ะ
จะสับเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ว่าไหมลูก
แม่นค่ะเพราะว่าบางคนก็
อืมครับ
อาจจะบ่ทันถึงดวงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <chuckles>
ใช่จ้ะลูกบาง
ครับ
ค่ะ
คนว่าจะสู้ต่อไปค่ะแม่ครูจะสู้ไปกับ
ค่ะ
อ๋อ
แม่ครูก็เนาะ
ค่ะ
ครับ
สงสารอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะพ่อพ่อแม่
ครับ
ค่ะ
แม่ เอฟ ซี เจ้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดหน้าวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกเจ็ดนี้ก็เนาะ
ครับ
ขอให้เข้าสองตัวสามตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ครับ
แม่ครูลัดดาหงสมศรีคนนี้แม่ครูที่ติรัตน์หงสมศรีคนนี้ดีใจกับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ที่มีโชคที่มีบุญสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ถูกก็สู้ต่อไปนะสัก
ครับ
ค่ะ
วันก็ต้องเป็นวันของเรานั่นแหละนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ก็ให้เดินตามแม่ครูไปอีกสักนิดเนาะ
ค่ะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายแม่ครูนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่ปิดโทรศัพท์ก่อน
ขอให้ติดตาม
ครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับผม
บ่
และศรัทธาแม่ครูองค์ปู่แปดศอกองค์ปู่องค์ดำเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่อผมหอมแม่ม้วยนางนีพ่อกระนันที่เกิดกับเกศาแม่ครูนี้เนาะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาองค์ปู่องค์ย่าทุกพระองค์ทั้ง
ค่ะ
ครับ
สามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลนี้ให้พ่อปู่มาบันดาลให้แม่ครูเนาะ
ค่ะ
ครับ อืม ครับ วันนี้ก็
ให้เลขเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับ เข้าทุกงวดครับแม่ครู
จ้ะเข้าทุกงวดเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
สาธุเนาะเพราะว่ามื้อนั้นปู่เพิ่นมาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าสิให้เรื่อย ๆ เนาะค่ะแม่
ครับ
ใช่ค่ะลูก
ค่ะ
อืม ถ้าไม่ได้ สาม ตัวก็ภาวนาขอให้ได้ สอง ตัวนะครับ
ใช่
ค่ะ
ตำหนักก็เนาะเล็กเนาะนั่งก็
ครับ
ค่ะ
กีดกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
ขออภัยด้วยเนาะ
ครับ
เราก็อยู่แบบของเราไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
อย่าไปซีเรียส
ครับ
ค่ะแม่
ก็อยากให้แม่ครูนี่ได้ขยับขยายเพื่อที่ว่า
ใช่
พ่อแม่พี่น้องนี่จะได้มากราบมาไหว้ปู่เนาะแม่ครูเนาะ
นั่นแหละเวลามาก็จะได้นั่งแบบ
ค่ะ
ครับ
สบายสบายเนาะ
ครับผม
แต่ว่าน่าแปลกเนาะแม่เนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นบ่มากระซิบหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
จ้าลูก นั่นแหละลูก
เออ
อืม
มากระซิบก็เนาะเป๊ะ
นะครับ
ค่ะ
เป๊ะก็ถือว่ากลับหัวเนาะ
แม่นค่ะ
เลขเก้าเลขหกต้องกลับตลอดอยู่แล้วถ้าว่าเลขปู่นะ
ของเพิ่นอืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเลขธูปหรือเลขความฝันที่ปู่มากระซิบบอกแม่ครูนะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าขา
ค่ะ
ก็ต้องกลับหัวด้วยนะเจ้าขาจงจำไว้นะพ่อพ่อแม่แม่
ครับ ครับ
เอฟ ซี
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่เอาเลขธูปของแอดมินนิวมาจุดปู่ไม่มาเข้าฝัน แต่
ใช่
อืม
งวดที่ผ่านมาไม่ได้เอาของแอดมินนิวจุดปู่ถึงมาเข้าฝันบอก
มาเข้าฝันบอก
เออ ก็ถือว่าแปลกเนาะแม่ครู
หรือไม่อาจจะว่าธูปนี้ไปที่อื่นแล้วจั่งซี้นะเพิ่นก็เลย
เออใช่
เนาะก็เลยมาย้ำ
มาย้ำ
ๆ ใช่ ย้ำ สอง รอบเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
ครับ
ถ้าว่าเลขธูปเข้าปู่จะไม่มาย้ำเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
เนาะลูกเนาะ
ใช่ครับแม่ครู ใช่ครับ เหมือนปู่ท่านจะเห็นอยู่แล้ว
ตามที่เราสังเกตเนาะ
เนาะ
ครับ แล้วแต่ปู่จะมาเนรมิตให้แม่ครูเห็นเป็นแบบไหนก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ
ใช่ลูก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับแม่ครู แล้วก็ดีใจกับท่านผู้ชมที่ได้โชคได้ลาภกับแม่ครูเนาะ
อ๋อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะที่ถูกค่ะ
ครับผม ครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามแนวทางของแม่ครูด้วย
สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ถูกก็สู้ต่อไปเนาะสักวันหนึ่งเนาะลูกเนาะ
ครับ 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 อืม โอเคเนาะ เดี๋ยวเอาหลักฐานเก่าแล้วก็เบอร์โทรของแม่ครูให้แม่ครูถือให้หน่อยครับ ว่าจะไปข้างล่างแต่ว่ามันมืดเนาะ เดี๋ยวให้แม่ครูถือให้ข้างบน
ค่ะ
มืดไวมากเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่หนึ่งทุ่มเลยแต่ว่ามืดแล้ว
หน้าหนาวไงลูกอากาศ
ครับ ครับ
มันเปลี่ยน
อันนี้ ครับ หมอมีท่านผู้ชมนี่อยากจะบูชา อันนี้พญานาคด้วยใช่ไหมครับแม่ครู เพชรพญานาคเนาะ
จ้า
อันนี้เบอร์โทรแม่ครูนะครับ
โทรมาได้เลยค่ะ
บัง ครับ บังเลขศูนย์หรือเปล่าครับแม่ครู อ๋อ บังเลขศูนย์อ่าโอเค
บังไหมคะบัง
ค่ะ
ครับ อ่า นะครับ หลักฐานเก่า
ก็ ถือว่าเข้าตัวเน้นอยู่นะนะคะอืมค่ะ
อืม เข้าตัวเน้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขมีสี่ห้าตัว สี่ตัว ห้าตัวนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าสามตัวมีสามหางเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
สองตัวก็มีแค่หางเดียว
เพราะว่าคุณยายนาน ๆ ฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ คุณยายนาน
ใช่ค่ะ
ก็ย้านออกเนาะ
ฝัน
นั่น
ครับ
ค่ะ
แหละ
ก็กลัวออกเนาะ แต่ความจริงเลขแม่ครูมีแค่เลขธูปกับเลขฝัน
ค่ะ
เก้าสามแปด
จ้ะ
อันนี้สามสองคือแอดมินเห็นเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็เอาไม่เป็นเนาะแม่ครู
เอาไม่เป็นลูก
อืม
ครับ
ผู้หญิงคือสี่เนาะ
ผู้หญิงตีเป็นสี่นะครับ
ค่ะ
เน้นเน้นด้วยเนาะ
ค่ะ
ตัวที่ไม่ใช่เน้นดอกแม่ครูชอบ
อืม ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง
วงกลม
ใช่
วงกลมตัวแม่ครูชอบ
ค่ะ
ชอบ
นะครับ จะว่าเน้นก็ไม่ใช่เพราะแม่ครูไม่ได้เน้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เน้น
แอดมินก็เลยวงกลมไว้ให้ <chuckles> นะคะ
เออก็เลยวงกลมเออ
ค่ะแม่ แม่ เอาลงก่อนก็ได้
ครับ
ก็ถ้าคุณแม่ฝันดียังไงก็อย่าลืมโทรบอกแอดมินด้วยนะคะแม่
ใช่ค่ะลูกเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
แม่โทรบอกเนาะ
ครับ อืม
เผื่อปู่มากระซิบอีก
จุดธูปวันไหนเดี๋ยวค่อยโทรคุยกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้มันใกล้ๆเนาะอันนี้เราจุดไว้นานเกินเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ยังไงก็เดี๋ยว ถ้า
จุดใกล้ๆวันออกดีกว่าต่อไปเนาะ
ครับ ครับ หรือว่า
เหลือสามสี่วันอย่างนี้อันนี้เราจุดตั้งแต่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่แน่แม่ครูอาจจะฝันก่อนที่จะได้
อืม
ใช่
จุดธูปด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม
นั่นแหละลูกนั่นแหละ
สุดแล้วแต่ปู่ท่านจะบันดาลให้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ อืม ถ้าปู่อยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้รอ ปู่ท่านคงมาเข้าฝันบอกแต่เนิ่นๆนะครับแม่ครู
ใช่
เนาะ
อันนี้อยู่ที่ปู่เนาะ
ครับ
แม่ครูก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกลูก
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าปู่ให้ก็ถือว่าได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ปู่ท่านก็จะรู้หมดแหละครับแม่ครู เพราะว่าถ้ามันกระชั้นชิดกันไปท่านผู้ชมก็อาจจะซื้อไม่
ใช่ค่ะ
อืม
ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เหมือน สี่หกหนึ่ง กับมีเวลาทันเนาะ เพิ่นมาย้ำโค้งสุดท้ายนะ
อืม
ใช
คะพี่นิว
่นะครับผม
ก็มีเวลาทานอยู่ตั้งหลายวันอยู่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
มาตั้งสองครั้งมาย้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ผม ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ครูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณแม่ครู
ค่ะขอบคุณมาก
ค่
ๆ ค่
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
ะ